เทศบาลตำบลวิชิต จัดโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2566 เมื่อวันที่ 12 เมษายน 2566 เวลา 10:30 น.เทศบาลตำบลวิชิต จัดพิธีเปิดโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2566 ภายใต้การรณรงค์ ชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่อย่างปลอดภัย ไร้อุบัติเหตุ โดยภายในงานได้รับเกียรติจากนายไพโรจน์ ศรีละมุล นายอำเภอเมืองภูเก็ต เป็นประธานในพิธีเปิด กล่าวรายงานโดย นายกรีฑา โชติวิพิพัฒน์ นายกเทศมนตรีตำบลวิชิต พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และประชาชนในพื้นที่ตำบลวิชิตเข้าร่วม จัดขึ้นที่บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลวิชิต ทั้งนี้จังหวัดภูเก็ตได้มีการดำเนินการรณรงค์ป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2566 ในระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2566 รวม 7 วัน เพื่อบูรณาการหน่วยงานในพื้นที่ร่วมกันป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนน ร่วมสร้างความปลอดภัยให้แก่ประชาชน รวมไปถึงนักท่องเที่ยว โดยก่อนพิธีเปิดโครงการ ได้มีการสาธิตจำลองเหตุการณ์การเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยงานเทศกิจ งานกู้ชีพกู้ภัยเทศบาลตำบลวิชิต และมูลนิธิกุศลธรรมจังหวัดภูเก็ต รวมไปถึงการสาธิตการโรยตัวจากที่สูง โดยเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลวิชิต นอกจากนี้ยังได้มีการร่วมกันรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย แจกสื่อรณรงค์ ปฏิทิน พัดสายด่วน มอบยาดมสมุนไพร ให้แก่ผู้ที่สัญจรไปมา บริเวณด้านหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลวิชิตอีกด้วย